ทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาเป็นสุดยอดนักร้องนักแหล่และเป็นผู้นำทีมงานนักร้องลูกทุ่งทั่วประเทศ เขาคือนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่ง แห่งประเทศไทย เสียงปรบมือดังๆต้อนรับทศพลหิมพานต์
รวยแล้วใจไม่ได้นี่
ท่านใดติดตามช่อง YouTube ช่อง TikTok ของสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยได้นะครับเรียนเชิญนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ทศพลหิมพานต์ครับ
แม่จ้าแม่แม่แม่ เฝ้าแล เลี้ยว แม่คนเดียวเลี้ยงลูกหลายคนได้ ลูกหลายคนเกิดมาจงใส่ใจ เลี้ยงให้ได้พ่อแม่เรา เฝ้าดูแล
ถ่ายรูปได้ครับ
อ่าสู่ท่านนะครับฟังบทเพลงผู้หญิงคนนั้นชื่อแม่นะฮะ คนที่ท่านรักบทสุดสาบซึ้ง
บนเออ
หัวคนที่ท่านรักบท สุดซาบซึ้งหญิงคนหนึ่งนั้นหรือ ชื่อว่าแม่ จำกันได้ไหมน้อง สละแอ มีไม่ ใช่แน่
บน
แม่ของเรา
เอากล้องมันมันบังหมดแล้วมันบังเฮ้ยเฮ้ยมันบังเปล่าเนี่ยมันบังเปล่ากล้องกูอยู่นู่นหมดเลยอ่ะกูไลฟ์มันบังหมดไปดูไปดู
แม่คนเดียวจำ ได้ หญิงชายรู้ คือคุณหมูแม่แก แม่ของเขา คนที่รักเราแน่แม่ของเรา
มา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 
เป็นแม่เก่าคนเดิมเริ่มเกิดมา ใครที่ว่ารักเรา ไม่เท่าแม่
ยกมายกมานี่ยกมานี่ยกมานี่
ถ่ายได้ครับถ่ายได้ครับ ใครที่ว่ารักเรา ไม่เท่าแม่ เฝ้าเลี้ยวแลสารพัดตัดปัญหา ปากว่าเปลี่ยนใจทรง เวทนา เลี้ยงลูกมาจนโต ขอ พระคุณนะลูกผู้หญิงนะควรเถิดไว้ในหัว เออ